ทุกนาทีมีค่าเสมอครับ ถ้าเฮาฮู้จักใจ๊ชีวิตหื้ออยู่อย่างมีคุณค่า สวัสดีครับ สวัสดี FC ของประสิทธิ์คนเมืองกู้คนเลยนะครับ ห่างหายกั๋นไปหลายวันเนาะครับเนาะ แต่ผมก็ยังตอบเฟซตอบไลน์กั๋นแบบสนั่นหวั่นไหวเลย เพราะว่าปี้น้องจาวไฮ่จาวสวนก็ทักทาย แล้วก็มีปัญหาเรื่องลำไยตี้มาสอบถามกั๋นนักหนาปาป้านนะครับนะ ถามกั๋นมานะครับ หลายๆ สวนตี้เป๋น FC ของผม ติดดกทั่วต้น จะทำอย่างไรพ่องนะครับ ซึ่งคลิปนี้ดีมากเลยนะครับ สิ่งที่ผมจะนำเสนอในคลิปนี้คือติดดกทั่วต้นเนี่ย จะทำอย่างไรพ่อง เฮาต้องรู้นะครับ ว่าต้นนึ่งของลำไยของเฮานะครับ สูงประมาณสัก 3 ถึง 4 เมตรเนี่ย ปุ๊กนึ่ง ถ้ามันเฉลี่ยแล้วปุ๊กนึ่งเนี่ยมีประมาณ 50 60 เนี่ย อันนี้บ่ต้องตัดแต่งจ้อครับ ถ้าอยู่ในประมาณสัก 50 หรือ 60 เนี่ยนะครับ บ่ต้องตัดแต่งจ้อนะครับ เน้นใส่น้ำพ่นยานะครับ นะ กันเชื้อรานะครับ เพราะว่าถ้ามันติดเนี่ย ปุ๊กนึ่งเต็มต้นนี่นะ กู้ปุ๊กกู้อย่าง กู้กิ่งกู้ก้านเนี่ยติดประมาณ 80 90 หรือ 100 100 ปลาย อันนี้มีก๋านต้องตัดแต่งช่อแน่นอน แต่ถ้าติดประมาณ 50 เอย 40 ปลายเอย 50 ปลาย อันนี้บ่ต้องตัดแต่งจ้อนะครับ เพราะอย่างใดลำไยก็ใหญ่อยู่แล้วนะครับ อันนี้สบายใจ๋ได้นะครับ สำหรับ FC ตี้ไถ่ถามกั๋นมา สำหรับเจ้าไฮ่เจ้าสวนนะครับ ตี้ทำต๋ามสูตรกั๋นมา เออ ลำไยติดนักก็กั๋วหน่วยจะบ่ใหญ่ ใหญ่ครับ รับรองว่าใหญ่แน่นอนนะครับ เพราะว่าปุ๊กไหนนะครับ เต็มต้นนี่นะครับ ปุ๊กไหนตีเฉลี่ยแล้วประมาณ 40 ปลาย 50 ปลายนะครับ หน่วยลำไยนะครับ อย่างใดก็ตึงแก่นใหญ่นะครับ คะแนนว่าช่วงนี้ฝนทิ้งช่วงเนาะ ก็ต้องใส่น้ำกั๋นไปตวยนะครับนะ ถ้าเฮาบ่ใส่น้ำนี่นะครับ ลำไยมันขาดน้ำนะ สำคัญนะครับ พอมันขาดน้ำปุ๊บแล้วฝนตกห่าใหญ่มาปั้งนี่นะ ลำไยมันจะยิ้มนะ ลำไยยิ้มนี่บ่ดีนะครับนะ เจ้าของสวนจะน่าเศร้านะครับ เพราะฉะนั้นต้องหมั่นใส่น้ำนะครับนะ อันนี้ก็สรุปหื้อฟังเลยนะครับว่าถ้ามันติดนักแต่ปุ๊กไหนเฉลี่ยแล้วประมาณ 40 ปลาย 50 ปลาย บ่ต้องตัดนะครับนะ บ่ต้องตัดแต่งจ้อนะครับ ถามกั๋นมานะครับ เพราะว่าอย่างใดก็ตึงแก่นใหญ่นะครับ เต็มตี้ผมตึง 60 นะครับนะ บำรุงต้นดี หมั่นพ่นยาพ่นฮอร์โมนต่างๆ ตี้มีประโยชน์กับลำไยนะครับนะ บอกว่าผมบ่บอกนะครับว่าเป๋นตั๋วนั้นตั๋วนี้นะครับ แต่ขอหื้อเจ้าสวนเลือกสรรดูเองนะครับ ผมบ่ขายของนะครับนะ ใผอยากฮู้ว่า เอ๊ะ จ๋ารย์ประสิทธิ์ ลำไยเนี่ย มันจะหน่วยใหญ่หน่วยน้อย ติดบ่อี้บ่อั้น โทรมาถามผมได้กู้เวลานะครับ ผมบ่ว่ากั๋นนะครับ ต้อนฮับกับปี้น้องจาวสวนทุกเวลานะครับ อันนี้ก็เป๋นคำถามตี้ถามมานักหนาปาป้านนะครับ ติดประมาณ 40 ปลาย 50 ปลาย แต่มันเต็มต้นเนี่ย หน่วยจะใหญ่ก่อ บ่ต้องกั๋วครับ หน่วยใหญ่ครับนะ สำหรับพี่น้อง FC ที่อยู่ตังฝางตังฮอดตังป๊าวนะครับตังลี้ตังละปูนเจียงไฮ้นะครับใครมีคำถามอยากจะทักทายกัน หรือว่าอยากจะไถ่ถามกัน หรือว่าอยากจะทักทายกันก็พิมพ์มาอู้กันใต้คลิปได้เลยนะครับ เพราะว่าผมก็ยังขอบคุณแล้วก็เปิดฮับกับ FC ใหม่ FC เก่ากันกู้คนเลยนะครับสำหรับคนที่ทำสวนลำไยนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับ ทิ้งท้ายด้วยคำคมไว้ว่า ลำบากวันนี้นะครับ เพื่อไปสบายในวันหน้า นะ มาต้องกลัวแล้วครับที่เสือเหงื่อในวันนี้นะครับ แล้ววันข้างหน้าเขาจะเหนื่อยครั้งหนึ่งคือเหนื่อยตอนนับเงิน ตอนนี้ขอให้สู้ๆมีกำลังใจคิดถึงคนข้างหลัง สู้ต่อไปครับประสิทธิ์คนเมืองเป็นกำลังใจครับ